ตึงเครียดสุด รัสเซียส่งบินรบมิกสามเอ็ด สามลำนะคะ คุมท้องฟ้าคาลินินกราด นาโต้ขู่ทีเดียว ล้ำแดนเจอสอยร่วง วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก สถานการณ์ล่าสุดในยุโรป ศึกตัวแทนยูเครน คุกรุ่นนะคะ ตอนนี้ขยายไปสู่ว่าที่ศึกนาโต้รัสเซียซะแล้ว ตึงเครียดนะคะ มันใกล้จุดเดือดเข้าไปทุกที เมื่อรัสเซียส่งเครื่องบินขับไล่มิกสามสิบเอ็ด สามลำ ลาดตระเวนเหนือแคว้นคาลินินกราดของรัสเซีย เป็นเขตแดนของรัสเซียเองนะคะ แต่เส้นทางเนี่ยมันไปบินเฉี่ยวใกล้เอสโตเนีย นิดนิดก็ไม่นิดละค่ะ เขาบอก สิบสอง นาทีเนี่ยทำให้เอสโตเนียมองว่านี่คือการยั่วยุท้าทายของรัสเซีย เรียกร้องบรัสเซลเปิดมาตรการสี่ประชุมฉุกเฉินนาโต้ค่ะ เหมือนโปแลนด์ เอสโตเนียออกมาประณามรัสเซียอ้างว่ามิกสามเอ็ดรัสเซียเนี่ยแหละทั้งสามลำน่ะลุกล้ำน่านฟ้าของตัวเอง นานถึง สิบสอง นาทีทีเดียว เยอรมันออกมาแสดงท่าทีแข็งกร้าวเลย เขาก็ประชุมกันนะ บรัสเซลอาจจะเป็นประชุมทางไกลหรือได้โทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่ เยอรมันให้สัมภาษณ์ออกมาขู่รัสเซียเลยว่าจะสอยบินรบรัสเซียให้ร่วง หากรุกน่านฟ้าของนาโต้อีก อ่ะ ถ้าบอกว่ารุกไปแล้วทำไมบอกอีก ฉะนั้นถ้ารุกไปแล้วทำไมไม่ยิงเลย แน่ มันมีคำถามแม้แต่กับสื่ออเมริกาเองก็ถามคำนี้ ว่าตกลงนาโต้เนี่ยเจ๋งหรือเปล่า ด้านกองทัพอากาศสวีเดนนะคะ มาเลย เพราะจริงๆก็มีฐานทัพประจำการอยู่ในเอสโตเนียอยู่แล้ว เพิ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อต้นปี เผยแพร่ภาพถ่ายเครื่องบินมิกสามเอ็ดของรัสเซียที่ติดอาวุธพร้อมรบกำลังรุกล้ำโฉบเข้าน่านฟ้าเอสโตเนีย มีหลักฐานด้วยนะ บอกเนี่ยแหละ เออ เครื่องบินรบรัสเซีย ลุกน่านฟ้าแล้ว อ้าว ทำไมไม่ยิงนะ มีคนถามแบบนี้ ด้านมอสโกตอบโต้ทันที มิกสามสิบเอ็ดบินในน่านฟ้ารัสเซีย ใครกล้ายิงก็ยิงมาเลย มาเรียสคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนะคะ ออกมาเย้ยนาโต้ บอกว่าแพนิคแบบไร้สาระ น่าจะกลัวรัสเซียหรือไม่ก็มีปัญหาทางจิตสำหรับเอสโตเนีย หากใครกล้ายิงบินรบรัสเซีย คิดหรือว่าเราจะนิ่งเฉย กองกำลังรัสเซียกำลังเคลื่อนตัวไปในพื้นที่ปฏิบัติการพิเศษทางทหารนะคะ เป็นหลักเลยตอนนี้ สร้างเขตกันชนเพื่อรักษาความปลอดภัย คนที่ออกมาพูดดมิทรีเพสคอฟโฆษกเครมลิน ก็คือโฆษกปูตินนั่นแหละ มาพุธที่ผ่านมา เพสคอฟบอกกับผู้สื่อข่าวว่า คุณก็รู้ว่ากองกำลังของรัสเซียกำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้า พวกเขากำลังสร้างเขตกันชนที่ปลอดภัยและเหมาะสมสำหรับภูมิภาคและชายแดนของเรา การทำงานของกองทัพรัสเซียยังคงเดินหน้าต่อไป คือคุณกลัวหรือไม่หรืออะไรก็ตามรัสเซียบุกกระหน่ำภาคพื้นดินรัวๆ เหตุที่นาโต้สั่นสะเทือนมาจากการที่รัสเซียส่งบินรบคุมท้องฟ้าคาลินินกราด เพราะอะไรภูมิภาคนี้เล็กๆจิ๋วนะคะ แต่เจ็บ เพราะติดอาวุธชั้นสูงเตรียมรับนาโต้ไว้เพียบ รัสเซียไม่ได้บอกนะว่าเอาโอเรสนิกไปไว้หรือเปล่า เพราะสุ่มเสี่ยงอยู่ท่ามกลางประเทศนาโต้เป็นเนื้อที่เล็กๆ แต่บอกว่าขีปนาวุธและกองทัพภาคพื้นดินเพียบ พร้อมลุย ดังนั้นถ้านาโต้คิดจะใช้บริวารประเทศเล็กๆล้อมรอบคาลินินกราดนะคะ จะบุกยึดเอาอาวุธชั้นสูงในคาลินินกราดแล้วก็รัสเซียรู้ทันอยู่แล้ว เลยประกาศศักดาเอามิกสามเอ็ดสามลำประกบท้องฟ้าไว้เลย น่าจะมีข่าวกรองแพลมออกมาแน่ๆ ด้านหนึ่งก็เป็นการทดสอบนาโต้ที่ขยันยั่วยุนักเลย จัดซ้อมรบที่ลัตเวีย ตั้งฐานทัพใหม่เยอรมนีเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ที่ลิทัวเนีย ใกล้ชายแดนรัสเซีย เหล่านี้เป็นต้น แล้วจะเป็นยังไงต่ออังกฤษ เยอรมนีฝรั่งเศส สรุปไปแล้วก็น่าจะยังคงยืนหยัดในการที่จะรบรัสเซีย เพียงแต่ตอนนี้ไม่กล้าปะทะโดยตรงนะ ไม่กล้าประกาศสงครามเองด้วย ให้รัสเซียออกไม้ แต่รัสเซียก็ไม่ออกไม้รู้ทัน สามเสือนี้ยังคงหนุนหลังยูเครนสู้ต่อ แต่ส่งทหารเข้าไปในรูปทหารรับจ้างมากขึ้นนะคะ โอกาสที่จะเกิดสงครามโดยตรงกับรัสเซียเนี่ย มันจะเป็นไปได้หากใครมือลั่น ซึ่งแน่นอนไม่ใช่รัสเซียมือลั่น เพราะรัสเซียตั้งหลักประกบพร้อมลุยอยู่แล้ว ก็รอนาโต้ที่ติดรัสเซียใครจะมือลั่นก่อน ใครมือลั่นรัสเซียพร้อมลุย เมื่อลุยแล้วแน่นอน โอกาสใช้มาตรการที่ห้าของนาโต้จะเป็นไปได้ทันที สถานการณ์แบบนี้เขาเรียกว่าใกล้ไฟสงครามโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า unintentional escalation ดูเหมือนว่าแผนสันติภาพของทรัมป์น่าจะล่มนะคะ อยากคว้ารางวัลโนเบลสันติภาพ แต่ยูเครนนั้นยั่วยุด้วยทัพโดรน ที่สหรัฐและยุโรปมอบให้นั่นแหละทุกวันเลย รัสเซียก็บุกกระหน่ำเร่งปลดปล่อยซาโปริเซียตามหลังดอนบาสแล้ว ยึดเดเนโปเปตรอฟตลบหลังยูเครน รบกันเดือดแบบนี้ ย่อมไม่มีการเจรจาค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม